สวัสดีชาว FIFA Online สี่ทุกคนครับ ต้อนรับเดือนมิถุนาโดยการอัปเดต patch ใหม่ที่มีการเพิ่ม เอฟ พี จาก สองร้อยสิบห้า เป็น สองร้อยยี่สิบ มีการเพิ่มโหมด Big Head โหมดใหม่สุดป่วนให้ทุกคนได้สนุกกัน และแน่นอนสำหรับนักเตะคลาสใหม่ที่ทุกคนรอคอย อย่าง Free Agent Class สุดยอดผู้เล่นที่ย้ายทีมแบบไร้ค่าตัว แล้วโชว์ฟอร์มเทพให้ต้นสังกัดคุ้มไม่แพ้ดีลค่าตัวแพงๆ คลิปในวันนี้ครับเราก็จะหยิบมาแนะนำกันอีกเช่นเคย จะมีนักเตะคนไหน และพวกเขาน่าสนใจอย่างไร เราไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเป็นเทพบุตรแห่งทัพเซเลเซาอย่างริคาโด KAKA ตัวเทพที่โด่งดังและคว้ารางวัลบัลลงดอร์กับเอซีมิลานก่อนจะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลกณเวลานั้น แต่หลังจากที่ไม่ได้รับโอกาสมากเท่าที่ควร KAKA ก็เลือกตัดสินใจย้ายกลับมายังถิ่นซานซิโร่แบบไร้ค่าตัวในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสิบสี่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยลงสนามในทุกรายการไป สามสิบเจ็ด เกม ทำได้ เก้า ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์เพียงแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มิลานเปลี่ยนผู้จัดการทีมบ่อยมาก แถมยังผลงานไม่ดีเท่าไหร่นัก KAKA อยู่เพียงฤดูกาลเดียว ก็ย้ายไปอเมริกาแบบไม่มีค่าตัวอีกครั้งกับออร์แลนโดซิตี้และผลงานก็ถือว่าใช้ได้เลย บวกกับชื่อเสียงของเขาก็ทำให้ KAKA เนี่ยเป็นเหมือนดาราในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ได้รับเลือกให้ไปเล่นในทีมออลสตาร์ตลอด สาม ปีที่อยู่ที่นั่น ก่อนเจ้าตัวจะประกาศ retire ในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด และสำหรับในเกมครับริคาโด KAKA Free Agent มาพร้อมกับค่าพลังเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้า และหน้าตาทรงผมแบบใหม่ให้สาวกผี KAKA ได้หามาเสริมทีมกันด้วย เพราะ KAKA ก็ถือว่าเป็นกองกลางตัวรุกที่มีรูปร่างมีส่วนสูงที่ดี แต่ก็ยังมีความเร็วความคล่องตัวที่สูงมากด้วย เป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วแหวกแนวรับฝั่งตรงข้ามสนุก อีกทั้งยังสามารถสร้างสรรค์เกม จ่ายบอลวางบอลได้ดีมากๆ ไหนจากการจบสกอร์ที่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของ KAKA ได้เช่นกัน ใครที่เป็นสาวกกองกลางรูปหล่อคนนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาด เก่งด้วย หล่อขึ้นด้วย ของมันต้องมีจริงๆ คนที่สองเป็นกองหน้าฉายาพระเจ้า อย่าง Zlatan Ibrahimovic ดาวเตะชาวสวีเดนที่ต้องบอกว่าอยู่ข้ามยุคข้ามสมัยจริงๆครับปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปีแล้ว ก็เพิ่งจะมีส่วนในการพาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตกับมิลานไปหมาดๆแต่ถ้าย้อนกลับไปในตอนที่ซลาตันย้ายแบบไร้ค่าตัว ก็ต้องพูดถึงฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด จากปารีสแซงต์แชร์กแมงสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่คุ้มค่ามากๆสำหรับทัพปีศาจแดงในรอบหลายปีหลัง เพราะประสบการณ์และฝีเท้าของซลาตันช่วยให้แมนยูไนเต็ดมีผลงานที่ดีขึ้นฤดูกาลนั้นลงสนามไปทั้งหมด สี่สิบหก เกม รวมทุกรายการนะครับยิงไป ยี่สิบแปด ประตู พาทีมคว้าแชมป์ลีกครับและแชมป์ยูโรปาลีกไปครองได้สำเร็จ แถมในภายหลังย้ายมาสหรัฐอเมริกากับ แอล เอ Galaxy ก็ยังยิงกระจายเหมือนเดิมอีก เรียกได้ว่าย้ายไปไหนก็สร้าง Impact ไปทุกที่เลยครับสำหรับก็อตซลาตัน และสำหรับในเกม Zlatan Ibrahimovic Free Agent มาพร้อมกับค่าพลัง top class ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด เป็นกองหน้าที่โดดเด่นเรื่องความแข็งแกร่งเบียดรับแรงปะทะได้ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเลี้ยงบอลคล่องตัว skill หลบได้พาบอลหนีได้ ซึ่งหาได้ยากมากนะครับสำหรับกองหน้าสไตล์นี้ และจุดเด่นที่สำคัญยิ่งกว่าเรื่องรูปร่าง ก็คือการจบสกอร์ที่ติดพลังแฝงมาโหดเลย ตั้งแต่การยิงไกลที่กดเต็มข้อได้สนั่นมันสะใจ ระยะไหนก็คม พลังแฝงดีดไซก้อยก็ทำให้ยิงเฉือนมุมยากๆได้ดีขึ้น แล้วเรื่องลูกกลางอากาศก็ยังมี power header ที่พอมารวมกับส่วนสูงของซลาตันแล้ว ยิ่งมงง่ายมงโกงเข้าไปใหญ่ เป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่เล่นสนุกมีอาวุธที่หลากหลาย ใครที่ชอบสไตล์พระเจ้าแบบนี้ต้องหามาเสริมคมในแดนหน้าโดยด่วน ปิดท้ายด้วยกองกลางสุดคลาสสิกขวัญใจแฟนบอลอิตาลีอย่างอันเดรียปีโล คือถ้าพูดถึงการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวแล้วคุ้มค่าที่สุดนะครับดีลที่ยูเวนตุสดึงเปโลมาจากเอซีมิลานเป็นตัวเลือกแรกๆที่ทุกคนนึกถึงเลยก็ว่าได้ เพราะด้วยนโยบายที่มิลานไม่ต่อสัญญาระยะยาวกับนักเตะอายุเลข สาม ขึ้นไปเนี่ยก็ทำให้กลายเป็นยูเว่ได้เริ่มต้นสร้างตำนานความสำเร็จของทีมครับโดยมีปีโลเป็นแกนกลางของทีมย้ายมาปีแรกก็พาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตได้ทันทีก่อนจะติดเครื่องคว้าแชมป์ลีกติดต่อกัน สี่ ปี มีพาทีมเข้าชิง ยู ซี แอล อีกหนึ่งครั้งไหนจะบอลถ้วยอื่นๆอีกนะครับทำให้ปีโลเองก็ถูกยกย่องให้เป็นอีกหนึ่งยอดตำนานของทัพม้าลายเลยทีเดียว และสำหรับในเกมครับอันเดรีย ปิโล Free Agent มาพร้อมกับค่าพลัง top class หนึ่งร้อยเจ็ด เช่นกัน แถมยังมาด้วยรูปลักษณ์ทรงผมที่แตกต่างไปจากเดิม หล่อขึ้นมากๆ มีจุดเด่นครับอยู่ที่เรื่องของการสร้างสรรค์เกม วางบอลไกลจ่ายบอลยาว รวมไปถึงการเปิดบอลที่แม่นยำ และในเรื่องของการจบสกอร์ ถ้าสบช่องสบโอกาสก็ช่วยส่องไกล เติมมาปั่นยิงประตูได้อีกเช่นกัน แฟนๆทีมชาติอิตาลีที่ชื่นชอบกองกลางสไตล์คลาสสิกแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะครับโดยทุกคนสามารถหานักเตะคลาสใหม่ Free Agent มาเสริมทีมได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online สี่ นอกจากนักเตะใหม่แล้วก็ยังมีการปรับค่าพลังนักเตะปีไลฟ์มีการปรับ เอฟ พี เป็น สองร้อยยี่สิบ และเพิ่มโหมดใหม่ Big Head ให้ทุกคนได้สนุกมันฮากันยิ่งกว่าเดิมด้วย ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ EA Sport FIFA Online สี่ Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปตามล่านักเตะใหม่กันก่อน สวัสดีครับ